ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูประสิทธิ์วิทยาคม หรือหลวงพ่ออ่อน นามเดิมชื่ออ่อน นามสกุล หาญชัย เกิดเมื่อวันที่ 6 เมษายน ปีพุทธศักราช 2454 บิดาชื่อนายบุญมา มารดาชื่อนางทองจันทร์ หาญชัย เกิดที่บ้านเพียรมาศ ตำบลหนองแค จังหวัดศรีสะเกษ มีพี่น้องทั้งหมดจำนวน 6 คน ขณะอายุ 21 ปี ได้เข้าอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดเพียรมาศ โดยมีเจ้าอธิการอ่วม วัดบ้านพึ่ง ตำบลหนองแค เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ศรีทา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์น้อย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่า โอตินโน แปลว่า ผู้ข้ามแล้ว เมื่อบวชแล้วได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย รวมทั้งหนังสือเล่มใหญ่ มูลกัจจายน์ ท่องได้สูตรสนธิ สูตรนาม เป็นต้น ตลอดจนการสวดมนต์ต่างๆ ครั้นเรียนจบแล้วจึงได้เป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่เป็นเวลา 2 ปี ต่อมาได้พักการสอนหนังสือเพื่ออบรมและวิปัสสนากรรมฐานอยู่ภายในวัด จากนั้นได้ออกธุดงค์ปฏิบัติกรรมฐานอยู่ 6 ปี จึงหวนกลับมาอยู่สังกัดวัดเดิม รู้ถึงปีพุทธศักราช 2500 ได้เข้าอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนครกรุงเทพ ใช้เวลาอยู่ 6 เดือน โดยมีพระอาจารย์พระอุดมวิชชาญาณ สมณศักดิ์ขณะนั้น และพระอาจารย์จากประเทศพม่า ในขณะที่เข้าปฏิบัติอยู่นั้น หลวงพ่อได้ตั้งใจแน่วแน่ปฏิบัติตามหลักการที่พระอาจารย์อบรมสั่งสอนจนได้สมาธิแน่วแน่ หลังกลับจากวัดมหาธาตุแล้ว ก็ได้ปฏิบัติต่อเนื่องมาโดยตลอด เมื่อกลับมาจำพรรษาที่วัดเพียรมาศเป็นการถาวร หลวงพ่ออ่อนเป็นที่เคารพศรัทธาของพระภิกษุสามเณรชาวบ้าน ตลอดจนพ่อค้าข้าราชการมาก เหตุได้จากประชาชนภายในจังหวัดและต่างจังหวัดไปขอร้องให้หลวงพ่อลงอักขระแผ่นเงินแผ่นทอง แผ่นตะกั่วเพื่อนำไปป้องกันตัว และให้เกิดความเป็นสิริมงคล ปรากฏว่าผู้ที่ได้ของหลวงพ่อไปสักการะบูชา เพื่อยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยแล้ว ย่อมได้ผลตามความปรารถนา พระครูวิสุทธศรีรากร หรือหลวงพ่อเสง วัดปราสาทเยอใต้ ตำบลปราสาทเยอ ซึ่งเป็นศิษย์ก้นกุฏิของพระครูประสานขันธคุณ หรือหลวงพ่อมุม อินทปัญโญ วัดปราสาทเยอเหนือ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านบอกว่าได้เคยไปเรียนวิชากับหลวงพ่ออ่อน วัดเพียรมาศอยู่ระยะหนึ่ง โดยท่านเล่าว่า ผู้เฒ่าโบราณวิชามากมาย ขนาดทั้งจำทั้งจดยังเอามาไม่หมด จึงเอาเฉพาะวิชาที่สำคัญ หลวงพ่ออ่อนท่านนี้เป็นพระสงฆ์ผู้ทรงคุณทางญาณสมาบัติสูงของภาคอีสานตอนล่าง มีความเชี่ยวชาญด้านวิทยาคมและไสยเวทอย่างแตกฉาน ซ่อนตัวเงียบๆแบบคมในฝักมาช้านานหลายปี เป็นที่นับถือของชาวบ้านในพื้นที่ยิ่งนัก ชาวบ้านนิยมตัดไม้ไผ่เป็นแผ่นบางๆ มาให้ท่านลงอักขระปลุกเสก แล้วนำไปปักกลางทุ่งนาหรือไร่ จะทำให้ฝูงนกและหนูไม่ลงกินข้าวในรวง และกัดกินต้นข้าวในนาเสียหาย แมลงต่างๆ ก็ไม่เข้าไปกัดกินพืชที่ไร่ และน้ำมนต์ของท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ชาวบ้านนิยมมาขอไปรดให้ลูกหลานและรอบๆบ้าน เพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคลและภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ในปีพุทธศักราช 2526 หลวงพ่ออ่อนท่านได้มรณภาพลง ยังความเศร้าโศกเสียใจมายังลูกศิษย์ลูกหาและบุคคลทุกหมู่เหล่าเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุรวมได้ 72 ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่